วันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ศาสตราจารย์ ดร.สมบัติ ธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณบดีสำนักวิชา คณาจารย์ บุคลากรมหาวิทยาลัย ร่วมหารือแนวทางบูรณาการความร่วมมือด้านการศึกษา กับคุณกฤษ คงธนดารากร รองกรรมการผู้จัดการ Talent Attraction and Acquisition คุณอัศวิน จิตจำนง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ ด้านส่งเสริมความผูกพันองค์กร สื่อสารภายในองค์กร และภาครัฐสัมพันธ์ พร้อมคณะจากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหาร จำกัดมหาชน หรือ CPF ณ ห้องประชุมช่อประดู่ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ในการหารือครั้งนี้มีการพูดถึงแนวทางความเป็นไปได้ของการร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และ CPF เพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้เชิงทดลองปฏิบัติการ พร้อมทั้งลงมือทำจริง เพื่อพัฒนาคุณภาพนักศึกษาให้มีมาตรฐานความรู้ ความสามารถ และมีประสบการณ์ตรงจากธุรกิจ รวมถึงเป็นการสร้างเครือข่ายเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างมหาวิทยาลัยและ CPF อันจะนำไปสู่ความร่วมมือในระยะยาวต่อไป สอดคล้องกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่กำลังจะปรับปรุงหลักสูตรใหม่ เปลี่ยนจากการศึกษาระบบไตรภาคหรือ 3 เทอม เป็นระบบ 2 เทอม ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ปรับปรุงหลักสูตรที่เกี่ยวข้อง ให้สอดคล้องกับความต้องการของ CPF ทั้งด้านวิชาการและทักษะความรู้ ความสามารถเฉพาะของบัณฑิต
ความร่วมมือกับ CPF มหาชนเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยความจริงมีความร่วมมือมาเก่าแก่ยาวนานแล้วนะสำนักวิชาต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ มีข้อตกลงเช่นการส่งนักศึกษาไปฝึกงาน ตามหน่วยงานต่างๆซึ่ง CPF เขาจะมีเครือข่ายเยอะนะครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องของการที่มีศิษย์เก่าของเรานะฮะไปทำงานอยู่ในเครือข่ายของบริษัท CPF ด้วยนะครับ ในส่วนของมหาวิทยาลัยเองเนี่ยนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางท่านประธานบริหารผู้ทรงคุณเนี่ยนะครับท่านก็กรุณามา สนับสนุนการ พัฒนา โรงเรือนนะ เลี้ยงไก่และสุกรระบบปิดนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลี้ยงไก่ไปเนี่ยได้หลายรุ่นละนะรุ่นหนึ่งก็เลี้ยงได้ 4,700 ตัวนะครับไก่นะครับสุกรก็รุ่นละ 650 ตัวเลี้ยงได้หลายรุ่นแล้วก็ประสบความสำเร็จดีมากนะแล้วขณะนี้ก็ทาง CPF เขาก็ได้มา มอบ โครงการให้กับมหาวิทยาลัยเรียบร้อยนะครับ สำหรับการมาปรึกษาพูดคุยปรึกษาหารือในวันนี้ก็จะขยายออกไปอีกนะครับทั้งเรื่องของหลักสูตรนะตอนนี้มหาวิทยาลัยเนี่ย ก็กำลังจะ ปรับปรุงหลักสูตรใหม่นะจะเปลี่ยนจากระบบ3เทอมเป็น2เทอมก็ถือเป็นโอกาสดีนะที่จะได้ปรับปรุงหลักสูตรที่เกี่ยวข้อง เรื่องของการวิจัยร่วมกันซึ่งจะไปดูว่าในอนาคตจะมีการวิจัยร่วมกันอะไรบ้างและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการ ฝึกงาน นะว่าของเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ ได้ ปรับปรุงนะเรื่องสหกิจศึกษาจาก4เดือนเป็น8เดือน นะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่ทำ ทุกหลักสูตรนะครับนะเราก็ถือว่า จะเป็น แนวทางที่ทำให้ บัณฑิตของเราเนี่ยมีทักษะทางการปฏิบัติสูงซึ่งก็เชื่อว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยคงจะได้ ร่วมกับ CPF ในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน มากขึ้นนะครับ
จริงๆที่ทางคณะ CPF มาในวันนี้นะครับก็คงเป็นเรื่องของการทำความร่วมมือนะครับในด้านวิชาการนะครับสร้างคนสร้างอนาคตและก็สร้างเครือข่ายนะครับก็เรามีความร่วมมือนะครับใน 3 ระยะด้วยกันนะครับในระยะสั้นเนี่ยที่เป็น Quick Win สามารถทำได้เลยนะครับก็คือเรื่องของการทำสหกิจศึกษาการให้น้องๆได้เรียนรู้ในเรื่องของหน้างานลงปฏิบัติงานจริงนะครับซึ่งเราก็มีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีสถานที่ในการปฏิบัติงานรองรับน้องๆเนี่ยทั่วประเทศนะครับอันที่2ครับก็คือ ระยะกลางนะครับเราก็มีการ สนับสนุนนะครับอย่างเช่นโครงการ CPF in your area นะครับซึ่งอันนี้จะขยายผลต่อกับทางมหาวิทยาลัยว่าเราจะร่วมมือกันอย่างไรได้บ้างนะครับด้านที่3ครับก็จะเป็นเรื่องของระยะยาวนะครับ เราจะร่วมมือในเรื่องของ การสร้างหลักสูตรร่วมกันนะครับ ดูว่าเรามีความร่วมมือในแต่ละคณะนะครับกับทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยได้อย่างไรบ้างนะครับก็จะแบ่งเป็น3ระยะด้วยกันครับ